นั่นพี่น้องผมเห็ดไข่โพ่นดอกนี้เขาสิเสี่ยงบ่มื้อนี้ อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง แม่งกิน เสียงบ่พี่น้องว่าต้องเสียงบ่นี่ ต้องเสียงบ่นี่ดอกนี่ เอ้า บ่เสียงหัวมันละเห็ดไข่โพ่นเนาะพี่น้องเนาะอืม ครับมื้อนี้สิเฮ็ดคอนเทนต์ อ่าบ้ามีเสียงเฮ็ดไว้สี่หาดอกสิย่างบ่เห็ดปวกก็มี ดอกแรกผ่านไปยั่งไปเบิ่งดอกที่สองกันพี่น้องผม อี พี นี้ม่วนแน่นอนไป อี พี นี้ม่วนแน่นอนได้ซับนี่สี่ดอกพ่อ นี่แหละเขาว่าเฮ็ดไข่พ่น เสียงไว้ดอกแรกยั่งเด้อครับเด้อไปเบิ่งดอกที่สอง กว่าสิมากลางเว้นนี่ บ่แม่นหยังเด้ มันละกักๆเนาะพี่น้องระหว่างไฟหม้อแบตกับอ่า ไฟหม้อแบตกับแสงไอ้นี่ธรรมชาติ เพิ่นเชียร์เต็มอยู่นะบ้ามีบ่อยากมา บ้ามีเลยว่าปกไว้คันเขาเจ้ามัน เคยเลือกเขาเจ้าตาดีเหลียวเห็นให้เขาเจ้าเอาไปพี่น้องบ่ได้ว่าเลย ตานี้ มาเบิ่งบ้ามีว่าบ่ยั่งวะ ดอกที่สอง ยัง ยังเลยครับเด้อคือฟุกแท้ <laughs> ฟุกแท้วะ เอาดอกนี้พ่อไม่ปกไว้อีก แสดงว่าเขาเจ้าบ่เข้าป่าพี่น้องคันแนวนี้หูเลยว่าเขาเจ้าบ่เข้าป่าเนาะครับเนาะเอาปกไว้อีกเฮา อืม แต่ว่าเฮ็ดปวกสิยังบ่คันเฮ็ดปวกบ่ยังแสดงว่าเขาเจ้าบ่เห็นเอง ดอกที่สาม ดอกที่สามของเฮาว่าได ยังบ่พี่น้องว่ายังแสดงว่าเขาเจ้าบ่เข้าป่าพี่น้อง แสดงว่าเขาเจ้าบ่เข้าป่า แสดงว่าเขาเจ้าบ่เข้าป่าพี่น้องผมยัง ดอกที่สามเฮ้ยมันสิพอป่นอยู่บ่นี่ ได้สามดอกแล้ว อืม ดอกที่สี่อยู่ไสล่ะนึกข่อยหลงหมองอยู่บ่ ดอกที่สี่ เฮ้ย เฮ็ดไม่บ่นี่ เอานี่ดอกที่สี่ โอ้ยซ้ำนี่ คือขึ้นหน่อยเถอะวะเอาปล่อยไปพี่น้อง บ่าวมีบ่อยากไอ้นี่วะ เอา ปล่อย เอาสามดอกนี่ก็พอมั้งมีจังใดทดลองซื่อๆเนาะกับสิว่างไว้นี่ละให้เขาเจ้ามาเอาบ่เอาไปดอก เฮ็ดปวกบ้ามียังบ่บาดนี่ เฮ้ยคันเฮ็ดปวกบ่ยังแสดงว่าเขาเจ้าเชียร์เด้นี่ อืมเขาเจ้าเอาไปแล้ว โอ้ยเขาพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าเหลียวบ่เห็นซื่อๆคันลักษณะนี้เขาเจ้าเขาล้านเปอร์เซ็นต์ คันลักษณะนี้เขาเจ้าเขาล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเฮ็ดปวกบ้ามีบ่ยัง เฮ็ดปวกบ่ยังพี่น้อง เขาเขาเจ้าบ่เห็นซื่อๆมันหลอดตา เชียร์พร้อมเพราะว่าบ้ามีปกธรรมชาติแบบ บ่น่าสิเห็นเนี่ยเป็นห้อยเชียร์ของเขาเจ้านี่ เขาเจ้าเชียร์ โอ้ยไม่กอดเอ้ย <laughs> ก็ว่ามันโชคดีข้าเจ้าสิเบื่อข้าเจ้าสิบ่กล้าเข้ามาพี่น้อง ข้าเจ้าเขาเอา โชคดีเว้ยพี่น้องว่ากินได้บ่นี่ นั่น เห็นบ่นี่ เห็ดเพิงขันแนวนี่กินได้เอาถุงถึงบ่ได้เอามาอย่าว่ากันเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันคือว่ามันสิบ่ยั่งอยู่แล้วนั่นไหมถ้าว่ามันยั่งเสย เอา ข้าเจ้าเอาบ่ทัน ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาไป อุตส่าห์เข้ามาบ่ขี้หยังแต่ว่าเฮ็ดปวกดอกเฮ็ดปวกหีเขี้ยวดอกงามๆอยู่นี่แม่ว่ามีโคตรเสียดายเลยพี่น้อง สิมีอีกบ่ ว้าวว้าวว้าวเฮ็ดปวกอยู่บ่นี่ ไม่ใช่ไม่เอาไม่เกี่ยว อุ้ยพี่น้องผม เย็ดโอ้มันรอดคันมันรอดก็คือมันต้องอยู่จังสี่เลยพี่น้องคันมันสีรอด คันบ่อยู่จังสี่รอดยาก อืม โคตรงามเลย ว้าว อืมสี่ดอก คันได้ท่อกันนี่มันก็รอดนั่นแหละ มีอีกบ่ โว้โว้โว้ โอ้ยเสียดายเห็ดปวกเด้กับเห็ดนั่นอีกสามดอกก็คือให้เข้าเจ้านั่นละบ่ได้ว่าดอก แต่มันบ่ควรสิเหลียวเห็นไหมว่ามีปกโคตรธรรมชาติเลยพี่น้อง นั่นเห็นบ่ขาวๆนั่นอันนั้นเดี๋ยวเพิ่นก็เชียร์เอาบาทน้อยซ้ำนั่นเข้าเจ้าเอาเด้บาทนี่ เข้าเจ้าบ่จงไว้มันใหญ่เด้ เข้าเจ้าเอาจักเอาไปยังดอกน้อยๆอืม ไปต่อพี่น้องไปต่อเอาไปหั่นก่อน นี่คันมันขึ้นจังซั่นเข้าเจ้าเหลียวบ่เห็นหรอกนะ มันต้องเป็นบ้าวมี บ่ทันเข้าเจ้าอีหลีนล่ะพี่น้อง คันบ่ได้ดอกเลี้ยขอแนวนี้เฮาก็บ่ได้ ทรมานอยู่เด้อเก็บเห็ดนี่ โย โอ้ยโย เออเออน้ำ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 ล้วนๆโว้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  โว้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  โว้ มันต้องรอดแบบนี้มันยังสิถึงมือเฮาพี่น้องกะสิปกไว้ก็จังใดอยู่เนาะครับเนาะเอาเนาะพี่น้องเอาซะ อ้าวว้าว เอาดอกสุดท้ายบ้ามีเอาไว้นี่เลยเงาไม้นี่ บ่พอเสียเด้อครับเด้อ บ่ยั่งดอกสุดท้ายบ่ยั่งเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้โห ได้ซ้ำนี่ละ ปนเดียว โอเคขอบคุณครับโอ้ยเงือดใจคนว่ะ